สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ วันนี้นะคะพี่มินก็ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภนะคะ มีข่าวดี มีอะไรให้พองโตฟูใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ ในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนถ้าเกิดทุกๆท่านเสี่ยงโชคกันอยู่ก็ขอให้สมความปรารถนาก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าก็อย่างจำอย่างที่เสด็จพ่อองค์เพชรท่านสอนนะคะ ว่าอย่าไปเหมือนกับแบบเมามันกับมันมากอะนะคะ อย่าแบบบางทีเราเป็นนะมันอยากจะเอาชนะ อยากจะแบบอีกนิดเดียวเฉียดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงเนี้ยจะต้องมีวินัยกับตัวเองนะคะ ถ้าเราหวังพึ่งสิ่งนี้นะคะ เป็นแบบที่มาของโชคลาภเดี่ยวๆเลย เราจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ พันผูกอยู่กับการเสี่ยงการลุ้นการอะไรแบบเนี้ย และจิตแบบเนี้ยมันเป็นจิตที่ปฏิบัติยากนะคะ มันจะเป็นจิตที่ปฏิบัติยาก ถ้าเรามีพระนิพพานเป็นเป้าหมายนะ ถ้าเรามีพระนิพพานเป็นเป้าหมาย อันนี้พูดถึงในกรณีลูกหลานเสด็จพ่อที่เรียนธรรมะกับเสด็จพ่อ แต่ยังมีเรื่องพวกนี้อยู่นะคะ อย่างที่บอกนะคะ เสด็จพ่อเองท่านก็ เขาเรียกว่าอะไร ท่านเข้าใจเหตุปัจจัยของแต่ละคน และท่านไม่ชอบบังคับอะนะคะ ท่านไม่ชอบบังคับ ท่านบอกว่าให้เรียนถูกเรียนผิด เรียนรู้ เรียน เข็ด <laughs> เหมือนกับว่ารู้แล้วมันไม่ได้ รู้แล้วเราว่าเราไม่ได้จริงๆ เราไม่มีโชคอย่างนี้จริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ลองเองมันก็ยังดื้อรั้นอยู่อะไรแบบนี้นะคะ แต่บางคนเขาก็มีโชคลาภขึ้นมาอย่างเงี้ย หรือบางคนนานๆทีมีโชคลาภนะคะ เสด็จพ่อก็บอกว่าเราจะต้องมีสติปัญญาที่จะประมวลดูว่าเฮ้ยไอ้ความนานๆทีแล้วมีโชคลาภเนี่ยมันคุ้มไหมกับการเสียอารมณ์ สมมติว่า10ครั้งมีโชคลาภ1ครั้งเนี่ย9ครั้งที่เสียอารมณ์แลกมากับการที่1ครั้ง ใจฟูรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยมันคุ้มกันไหมหรือเราแบบตัดเรื่องนี้ไปเลยนะคะเราไปแบบทำอย่างอื่นดีกว่าที่เรารู้ว่าทำมาหากินมันก็ได้แน่ๆมันอาจจะแบบไม่ได้ได้มาเยอะหรืออะไรแต่ว่ามันก็ได้ต่อเนื่องมันคุ้มกับใจไหมอะไรเงี้ยเสด็จพ่อบอกว่าเราจะต้องมีปัญญาดูแลตัวเองนะคะดูแลจิตใจตัวเองว่าจิตใจของเราเอาไปผูกกับอะไรนะคะแล้วมันทำให้ตัวเองทุกข์นะคะท่านไม่สามารถกำหนดหรือบอกว่าทุกคนควรจะต้องทำยังไงยังไงได้บ้างนะคะท่านไม่ได้มาเพื่อดูดวงให้ลูกหลานเนาะท่านมาเพื่อบอกให้ลูกหลานเห็นโทษของการเกิดมามีทุกข์มีเวรมีกรรมมีอะไรต่างๆนานาแล้วก็ให้ลูกหลานตั้งใจปฏิบัติเพื่อมรรคผลพระนิพพานต้องปฏิบัติเองนะคะต้องมี เขาเรียกว่าต้องมีความปรารถนานี้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็การที่เราจะมีความปรารถนานี้หรือเปล่ามีความปรารถนานี้จนสนใจการปฏิบัติหรือเปล่าเราก็ต้องมีบุญของเราด้วยนะคะมันไม่ใช่ว่ามีเสด็จพ่ออย่างเดียวและท่านจะสามารถช่วยเหลือเราทุกอย่างได้สมมุติว่ามีเสด็จพ่ออยู่บอกทุกคนแบบปฏิบัติน้อยแต่ดันมาขอพรว่าขอให้เสด็จพ่อมารับด้วยตอนตายอะไรเงี้ยจะได้ขึ้นไปปฏิบัติธรรมกับเสด็จพ่อเสด็จพ่อบอกว่าถ้ายังปฏิบัติธรรม ตอนที่เป็นมนุษย์ไม่เต็มที่ก็ขึ้นไปปฏิบัติธรรมข้างบนกับท่านไม่ได้นะคะอย่างมากก็ได้แค่ไปเป็นเหมือนกับนางฟ้าเป็นลูกเป็นหลานท่านอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบช่วยงานท่านอะไรในด้านอื่นๆแต่ว่าเหตุปัจจัยของปัญญามันน้อยจะทำให้การปฏิบัติที่ในอัตภาพของเทวดาปฏิบัติเนี่ยยากอยู่แล้วนะคะยิ่งทำให้ไม่มีเหตุในการรู้แจ้งเห็นธรรมในอัตภาพของเทวดาเลยดังนั้นถ้าเกิดเราเกี่ยงงอน ในการปฏิบัตินะคะอย่างมากเสด็จพ่อก็อาจจะเหมือนกับยังไงอะช่วยนำทางเป็นนิมิตสุดท้ายให้เห็นหน้าเสด็จพ่อพอเห็นหน้าเสด็จพ่อก็อาจจะไปเกิดบนวิมานท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปเป็นลูกเป็นหลานท่านไปเป็นบริวารท่าน นะคะตรงนี้เข้าใจคำว่าบริวารให้ดีนะคะคือคำว่าบริวารเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่า คือไปอยู่ในการดูแลของท่านน่ะนะคะหรือว่าอาจจะถ้าเราไม่อยากไปเป็นบริวารท่านนะคะเสด็จพ่อไม่ได้หมายนะคะไม่ได้ต้องการหาสาวกไม่ได้ต้องการอะไรคืออันนี้แล้วแต่เราก็ต้องทำบุญของตัวเองให้พร้อมสร้างโบสถ์เยอะๆนะสร้างโบสถ์เยอะๆสร้างวิหาร ทานเยอะๆอะไรเงี้ยทำบุญเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเยอะๆเราจะได้ไปมีวิมานเป็นของตนเองเนาะอันนี้ก็ทำกันเลยแล้วแต่นะคะแต่ใครอยากจะไปอยู่ใต้ร่มพระบารมีเสด็จพ่ออันนี้ก็มีแนวทางก็อธิษฐานถึงเสด็จพ่อไว้นะคะตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องกังวลเสด็จพ่อไม่ได้มาในโลกมนุษย์นี้เพื่อหาสาวกท่านจริงๆแล้วท่านไม่ต้องการยุ่งกับใครเลยด้วยซ้ำนะคะแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความเป็นห่วงด้วยพระเมตตาของท่านจริงๆนะคะท่านเหมือนกับว่า ประมวลดูแล้วว่าท่านยังมีบุญสัมพันธ์กับลูกหลานหลายๆคนอยู่ยังมีลูกหลานหลายๆคนที่ฟังธรรมะของท่านแล้วยังจะรู้เรื่องอยู่ยังจะเกิดศรัทธาแล้วก็หันหน้าเข้าสู่ทางธรรมหันหน้าเข้าสู่ธรรมะของพระพุทธเจ้าท่านก็จึง นะคะ ยังคงให้พี่มิ้นมาพูดธรรมะอยู่พี่มิ้นก็คนติดตามน้อยไม่ได้มีคนติดตามเยอะไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่ไม่ได้เป็นกลุ่มดังอะไรต่างๆนานาแต่ว่าถามว่ายังมีคนติดตามไหมก็ยังมีคนติดตามอยู่ดังนั้นเราก็ทำหน้าที่ของเราไปตามเหตุปัจจัยนะคะเป็นตามธรรมชาติอะไม่ต้องไปกระตือรือร้นอะไรมากมายไม่ต้องไปยิงแอดยิงโฆษณาให้เป็นที่รู้จักเยอะๆไม่จำเป็นนะคะเสด็จพ่อไม่ได้ให้ทำอย่างนั้นท่านบอกเอาให้เป็นธรรมชาติเลยนะคะมีมาแค่ไหนก็เท่านั้นแหละนะคะทั้งที่พี่มิ้นก็อิงอาศัยตรงนี้เป็นสัมมาอาชีพด้วยนะคือแบบเราแบ่งปันธรรมะไปแล้วถ้าเกิดคนเขาเราก็ได้แต่หวังว่าจะนำความสุขไปให้แก่คนแล้วเขาเกิดความสุขขึ้นมาแล้วเขาอยากจะบูชาพี่มิ้นก็อาศัยตรงนี้เลี้ยงชีพเหมือนกันนะคะแต่ว่าคือพี่มิ้นจะคือเสด็จพ่อห้ามทำเป็นธุรกิจห้ามทำเป็นธุรกิจในที่นี้ก็คือว่า ห้ามแบบโอ้โหยิงแอดยิงโฆษณาคนจะได้เข้าถึงเยอะๆหรือพี่มิ้นจะต้องนั่งคิดคอนเทนต์ที่มันแบบว่าแบบแรงๆหรืออะไรต่างๆนานาเพื่อให้กระแทกจิตใจคนหรืออะไรพี่มิ้นเป็นคนพูดไม่เก่งนะคะพี่มิ้นเป็นคนพูดไม่เก่งแล้วเราเองคิดว่าเราทำเท่านี้ดีกว่านะคะเราทำให้มันเป็นธรรมชาติของความพูดไม่เก่งของเราแต่เราพูดอย่างเป็นธรรมชาติของเราที่เรารู้เรื่องอ่ะเราก็ไม่ใช่คนเรียนอภิธรรมทางธรรมเราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายเราก็แค่แบบงูปลาปลาเราก็พอปฏิบัติได้ แต่ว่ามันก็ปฏิบัติมาก็20 ปีแล้วมันก็คงจะพอมีแบบอะไรบ้างสภาวะธรรมอะไรบ้างที่แบบมาเชิญชวนกันแล้วก็พอเข้าใจธรรมะเสด็จพ่อก็มาผนวกกันแล้วก็มาแบ่งปันกำลังใจมาแบ่งปันประสบการณ์แต่เราสอนธรรมะไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะเราไม่เคยบอกว่าเราสอนธรรมะนะคะเราเน้นตลอดว่าให้ไปเรียนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์และก็แนะนำวัดไว้ด้วยวัดพัฒนตาอาสาภารามเพราะเราปฏิบัติมาจากที่นี่อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะทำอย่างนี้ตลอด เนาะดังนั้นเนี่ยนะคะก็ ถ้าเกิดศรัทธาถ้าเกิดรู้สึกว่าได้ประโยชน์จากคลิปธรรมะพี่มิ้นแล้วก็อยากจะสนับสนุนพี่มิ้นด้วยอยากจะร่วมบุญกับเสด็จพ่อองค์เพชรด้วยก็บูชานะคะหลายๆคนที่บูชาก็บูชาอย่างนี้นะคะบูชาเพราะว่าเราให้ความสุขเขาเขาเกิดความสุขเขาฟังมันมีบุญสัมพันธ์ไงพอมีบุญสัมพันธ์กันแล้วก็จะเกิดความสุขกับธรรมะก็รู้สึกว่าฟังองค์เนี้ยรู้เรื่องฟังเสด็จพ่อรู้เรื่องฟังพี่มิ้นรู้เรื่องนะคะแล้วก็เกิดความสุขเราก็อยากจะมอบความสุขให้กลับนะคะพี่มิ้นชอบทำบุญเสด็จพ่อชอบทำบุญก็จะได้มอบนะคะปัจจัยนะคะผ่านการบูชาอัญมณีนะเราก็ไม่ได้รับโอนนะคะไม่ใช่ว่าเรารับเปิดรับบริจาคอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เปิดรับบริจาคแต่เรามีทางเนี้ยให้สนับสนุนกันนะคะมีทางเนี้ยให้ร่วมบุญต่อกันนะคะก็คือการให้บูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนั่นเองนะดังนั้นก็บูชากันได้นะคะบูชากันได้นะคะจะองค์เล็กองค์น้อยก็ได้นะคะได้ร่วมบุญกับเสด็จพ่อเนี่ยตรงนี้มันสำคัญมากดังนั้นเราจะต้องตั้งใจปฏิบัตินะคะต้องตั้งใจปฏิบัติแล้วก็พยายามนะคะพยายามรักษาธรรมะให้ดีๆนะคะแล้วก็รักษาพลังบวกให้กับจิตใจนะคะท้อแท้เมื่อไหร่สภาพแวดล้อมมันดูท้อแท้เมื่อไหร่ทำให้เราจิตตกเราต้องคิดแล้วว่า ความคิดทั้งหลายเนี่ยทำให้เราจิตตกนะคะเราจะต้องแค่แยกตัวจิตออกมาเป็นผู้เห็นทุกข์ตามความเป็นจริงอย่าไปเป็นผู้ที่เป็นทุกข์นะคะตรงนี้ถ้ามีสตินะถ้าฝึกสติมาดีสติจะเก่งมากเลยสติจะแยกได้แต่ถ้าเกิดไม่มีตัวสติที่ฝึกมาดีแล้ว ไม่รอดนะคะยังไงก็ไปกับทุกข์จมแล้วจมอีกซึมเศร้าฉันไม่มีอย่างนั้นฉันไม่เก่งอย่างนี้ฉันเกิดมาไม่มีพร้อมต่างๆนานาดิ่งลงไปนะคะไอ้ตัวที่ดิ่งไปเนี่ยโหคิดได้เก่งเหลือเกินความคิดลบเนี่ยนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะเราสั่งสมมาแบบนี้เราจะต้องสั่งสมอีกตัวนึงนะคะต้องสั่งสมอีกตัวนึงคือแยกออกมาเป็นส่วนๆความคิดก็คือความคิดนะจิตก็คือจิตนะอย่างเงี้ยพอแยกจิตออกมาได้แล้วนะคะแยกจิตบ่อยๆไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมบ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะจิตจะรู้แล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเป็นอิสระได้นะจิตทำงานร่วมกับสติดีกว่าตรงนี้เป็นสติเป็นผู้นำทางจิตได้ดีกว่าทำให้เรามีความสุขทำให้เราอย่างน้อยอยู่กับทุกข์ได้อย่างที่ไม่ทุกข์มากมายเนาะนะคะดังนั้นก็เนี่ยนะคะขอให้ทุกท่านมีนะคะพลังงานดีๆนะคะได้โชคได้ลาภก็แล้วกันเนาะได้โชคได้ลาภก็แล้วกันปฏิบัติธรรมไปพลังธรรมะหรือว่าพลังแห่งบุญสัมพันธ์ที่เราได้ทำเหตุปัจจัยร่วมไว้กับเสด็จพ่อได้บูชาอัญมณีเพชรเกศแก้วของเสด็จพ่อเนี่ยทุกอย่างมันจะมารวมตัวกันทำให้เราเกิดโชคเกิดลาภ <coughs> นะคะ ในการอันสมควรนะคะในการอันสมควรเขาเรียกว่าตามส่งผลตามเหตุปัจจัยแต่ทุกส่วน มีองค์ประกอบมีหมดนะคะมีส่วนสำคัญมีส่วนที่จะนำพาขับเคลื่อนให้มันมีโชคมีลาภได้นะคะแต่เมื่อไหร่ตรงเนี้ยมันตามเหตุปัจจัยขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภค่ะในวันนี้นะคะโชคลาภใหญ่ปังๆกันทุกๆท่านเลยนะคะได้โชคและลาภแล้วนะคะจากพลังของเสด็จพ่อมาบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วต่อยอดต่อวาสนากับเสด็จพ่อด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ